เฟิร์นเจอเนื้องอกวันแรกเนี่ยคือวันที่ 5 ธันวานะคะแล้วก็มีการผ่าตัดวันที่ 21 ธันวาผ่าตัดได้เป็นผ่าตัดแบบเปิดช่องท้องนะคะแล้วก็เอาเนื้องอกออกมาได้ผลมาว่าเป็นมะเร็งนะคะระยะที่ 3 คุณหมอเขาก็จะดูหลักๆจะเป็นค่าเม็ดเลือดนะคะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวนะคะคนที่เป็นมะเร็งมันจะมีอาหารที่เราต้องห้ามนะคะแต่ช่วงให้คีโมเนี่ยกฎทองเลยก็คือทุกอย่างจะต้องปรุงสุกเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะชื่อปิยธรบูรประทีปนะคะปัจจุบันอายุ 34 ปีนะคะเฟิร์นเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะในส่วนของการรักษาของเฟิร์นนะคะเฟิร์นขอเล่าตั้งแต่การที่เฟิร์นเริ่มไปตรวจก่อนเลยละกันเหตุมันเกิดจากการที่เฟิร์นตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าตัวเองปวดท้องแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะไป admit นะคะคุณหมอก็ยังไม่เจออะไรในตอนแรกนะคะเขาก็เลยฉีดยาแก้ปวดให้นะคะพอยาแก้ปวดหมดฤทธิ์เนี่ยเฟิร์นกลับมาปวดในระยะเท่าเดิมนะคะคุณหมอก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแปลกๆละเขาก็เลยขอเฟิร์นนะคะให้ส่องกล้องพอส่องกล้องคุณหมอก็พบค่ะว่ามีเนื้อนะคะในส่วนที่มันเป็นไม่สวยงามนะคะชอบเป็นสีเขียวๆนะคะคุณหมอก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเคเขาก็เลยขอเฟิร์น CT scan ต่อผล CT scan ออกมานะคะก็พบว่าเฟิร์นมีเนื้องอกที่หน้าตาไม่สวยนะคะในผลของ CT เนี่ยมันจะเห็นว่าเฟิร์นมีก้อนที่มดลูกด้วยนะคะเฟิร์นเจอเนื้องอกวันแรกเนี่ยคือวันที่ 5 ธันวานะคะแล้วก็มีการผ่าตัดวันที่ 21 ธันวาผ่าตัดได้เป็นผ่าตัดแบบเปิดช่องท้องนะคะแล้วก็เอาเนื้องอกออกมาได้ผลมาว่าเป็นมะเร็งนะคะระยะที่ 3 ไซส์ของเฟิร์นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5-8 เซนมันกินมาจนถึงเส้นข้างในละแต่ว่ามันยังไม่กระจายไปยังอวัยวะอื่นในส่วนของการให้คีโมเนี่ยเฟิร์นได้สูตรนะคะจะเป็น 3 วัน 2 คืนเป็นสูตรน้ำนะคะให้ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็เฟิร์นมีการใช้ port นะคะร่วมด้วยจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นแทนการให้คีโมทางเส้นเลือดถามว่าสาหัสไหมก็ให้ทุกๆ 2 อาทิตย์นะคะผมร่วงประมาณ 30% มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวนิดหน่อยผิวไวแสงนะคะแล้วก็อาการชาตามมือตามเท้าเนี่ยเฟิร์นไม่สามารถที่จะแตะของเย็นได้เลยเฟิร์นจบกระบวนการรักษาเนี่ยทั้งผ่าตัดรวมถึงการให้คีโมเนี่ยประมาณ 7-8 เดือนนะคะในส่วนของค่าเลือดนะคะเราจะต้องตรวจทุกครั้งก่อนที่จะให้คีโมอยู่แล้วนะคะคุณหมอเขาก็จะดูหลักๆจะเป็นค่าเม็ดเลือดนะคะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวนะคะแล้วก็จะเป็นตัวค่าการอักเสบในร่างกายอะค่ะถ้าเม็ดเลือดขาวต่ำเกินไปเริ่มปริ่มๆเนี่ยคุณหมอเขาก็จะเตือนแต่ว่าพอเรามีปัญหาครั้งหนึ่งเนี่ยเฟิร์นเป็นคนที่กลัวว่าถ้าเราเลื่อนคีโมบ่อยๆแล้วมันจะทำให้การรักษาเราประสิทธิภาพลดลงก็เลยใช้ยัวค้นพบได้เลยว่า 1 เราสามารถผ่านคีโมไปได้ที่เราไม่รู้สึกสาหัสสากรรจ์มาก 2 ค่าเลือดเรากลับมาเป็นปกติค่าเม็ดเลือดขาวเลยอะค่ะ แล้วก็กลับมารับประทานอาหารได้ดีมากขึ้นนะคะ วิธีการในการดูแลตัวเองของเฟิร์นนะคะ ช่วงที่ให้คีโมนะคะในเรื่องของอาหารนะคะ คนที่เป็นมะเร็งมันจะมีอาหารที่เราต้องห้ามนะคะ แต่ช่วงให้คีโมเนี่ยกฎทองเลยก็คือทุกอย่างจะต้องปรุงสุกเท่านั้นนะคะ ทานอาหารโปรตีนเป็น key สำคัญในการที่จะกู้เม็ดเลือดขาวนะคะ หลักการง่ายๆก็คือไข่ขาว 6-8 ใบต่อวัน และทานน้ำให้เยอะๆ ในส่วนของการนอน นอนให้ได้เยอะๆ มีคุณภาพมากที่สุดนะคะ เฟิร์นก็จะนอนเป็นคนนอนเร็วไปเลย ตั้งแต่รักษามา ในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ ก็พยายาม maintain ตัวเองให้อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่บวก รวมถึงการออกกำลังกายด้วย ในเรื่องของอาหารเสริมก็มีการใช้ ยัวเบต้ากลูแคนด้วยนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่าเลือดเฟิร์นไม่ผ่านให้คีโมนะคะ เฟิร์นก็เลยแบบมาลองกินดู แล้วก็พบว่ามันช่วยได้ค่ะ ก็ลองพิสูจน์เลยอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกค่าเลือดเราไม่ผ่านใช่ไหมค่า white blood count แล้วพอกลับไปกินนะคะ ก็พบว่าค่าเลือดผ่านค่ะ และสิ่งที่เฟิร์นเห็นเลยนะคะ จากการที่เฟิร์นกินยัวเบต้ากลูแคนเนี่ย เหมือนเราฟื้นได้ไวขึ้น cycle ของคีโมเนี่ยบาง cycle เนี่ยจะร่วงมาก คือเราจะรู้เลยว่า overall ข้างนอกเราดูปกติดี ถ้าข้างในเราไม่โอเคเนี่ย เราจะเป็นไก่ต้มเลยอะค่ะ ก็รู้สึกพึงพอใจค่ะ แล้วก็ทานมาเรื่อยๆเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะ พอเฟิร์นรักษามาจบแล้วเนี่ย ก็พยายามดูแลตัวเองให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่าให้ตัวเองเครียดนะคะ นี่คือกฎทองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเครียดเนี่ย มันจะมีผลต่อภูมิคุ้มกัน มีผลในเรื่องของผิวพรรณ การย่อยอาหารทุกอย่างเลยนะคะ ในเรื่องของการกินเนี่ย เราก็จะกินแบบค่อนข้างมีวินัย ก็จะเน้นกินอาหารคลีนนิดนึง ทำกินเอง กินน้ำเยอะๆนะคะ พยายามกินน้ำเยอะๆ กินน้ำเยอะๆเลย ก็มีประมาณนี้นะคะของเฟิร์นในการดูแลตัวเองค่ะ